ฉันมาเรือนจำทารัฐฉันทำความดีทารัฐไม่ลบทิ้งนี้ไม่ดีไม่ปลอดภัย ถึงคุณจะดังหรือดีจากที่ใดไอ้ที่ค้าใหญ่ เพราะคุณยังมีขอจงจำและทำดีอย่ามีเรื่องมองมัว ทั้งเวรกรรม นั่นมันตามทัน
ตันตันตัน
ก็กรรมอันนั้นทุกวันมันติดตัว เสือยังกลัวแมวแล้วใครจะไม่กลัว หากใครคืนมั่วไม่กลัวกรรมคุกจะลองง้อเรือนจำอย่าทำสิ่งแสนสาม
ตัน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 
ขี่เก่งหรือเป็นนักเลงข้างนอกไม่นานไม่ช้านักหรอกจะบอกให้ไม่ต้องถาม
โอ้ ยเพลงนี้ดี ตันตันตัน
เจ้าของเบียร์บาร์ลงน้ำชาใดๆก็ตามล้วนแต่มีเงินมีทองมีตึกรามเข้ามาหน้าตามองคำไม่พ้นต้มยำข้าวแดงแกงป่า